ว่าวันนี้
สวัสดีค่ะวันนี้เอ๋ยพาพี่ๆมาเที่ยวน้ำ
มาเที่ยวน้ำทะเล
ไม่ใช่น้ำตกหันหน้าไปฝั่งโน้นหันไปฝั่งโน้นทีนี้ เออดูสิ น่าสนุกไหมคะ
ก็นี่แล้วก็จะกินไปเลย
อ่ามีหิน
ให้เล่นนะแม่รอตรงนี้เดี๋ยวเล่นไปเล่นก่อนนะแม่
แล้วพี่ๆฟังซิเอ๋ยเจออะไรบ้าง
เอ้ยเจอ แม่พี่ตกลงไปแล้ว
คนคนไม่ใช่ผี
พี่พี่ตกลงไปแล้ว
อ๋อพี่
พี่ตกลงไป เดี๋ยวไปแล้วก็ตก ตาตา
มีที่นั่งตรงนี้ด้วย อึ๊บ วันนี้เอ๋ยห่อข้าวมาด้วยไหมหิวข้าวไหม
ใช่หลอดเอาหลอดใส่
ป๊าป๊าใส่น้ำแข็งให้ด้วยนะคะ
หลอดใช้หลอดเนี่ย
บรรยากาศน้ำตก นครนายกนะคะวันนี้ป๊าป๊าพามาเที่ยว มีเพื่อนๆเล่นน้ำกันเยอะเลยนะคะแต่ต้องอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะ น้ำก็ถือว่าไหลแรงอยู่ เนาะ คนก็เยอะอันนี้คือมาที่น้อยแล้วแต่ก็ยังมีคนเยอะอยู่เลย อ่า จับภาพมาที่เด็กคนนี้ ยังมี
ก็มี
อ่าฮะ กลับไหมกลับเลยปะ <laughs>
ไม่กลับยังมึงต่อไปจะไม่กินเลย
เอ้ยยังไม่กินอะไรเลยเหรอ กลับเลยไม่ได้เหรอ
ฉันไม่กลับเล
ป๊าป๊าหน้าม้าลูกแฉกฉีกให้ลูกหน่อยหน้าม้าแฉกหมดแล้ว
ย
อ่า อ่าบอกบ๊ายบายพี่ๆก่อน สวัสดีค่ะบ๊ายบายพี่ๆเดี๋ยวเอ๋ยอัดคลิปให้ดูใหม่ ได้ยินไหม
ใคร
กดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วย อ่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
จ้าบ๊ายบาย
จุ๊บด้วย ไม่มองพี่ๆเลย ตาโตๆดิ